มากินจิ้มจุ่มกันค่ะนะคะ มาหมักหมูกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปตามด้วยรสดีซอสหอยซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะหมักไว้สักหนึ่งชั่วโมงตอกไข่ลงไปพร้อมหนึ่งลูกเนี่ยจ้าเสร็จเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยใส่น้ำมะขามเปียกลงไปน้ำตาลบักพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้ค่ะ เกลือน้ำตาลทรายผงนัวใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ไปตั้งไฟอ่อนเคี่ยวจนละลายจ้า มาต้มน้ำซุปกันค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปตามด้วยหอมแดงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ มาปรุงรสน้ำจิ้มกันต่อค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปข้าวคั่วพริกผงใส่ลงไปตัดตามใจชอบได้เลยเนาะ เสร็จแล้วคนโคเล่โคเล่กันใส่ต้นหอมผักชีลงไปปิดท้ายแบบนี้ แล้วก็ใบผักชีฝรั่งพร้อมค่ะ เสร็จแล้วเราคนคลุกเข้าจักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับแจ่วของเฮานะคะน้ำซุปเสร็จพอดีนะคะมื้อนี้ก็สิมีตับแล้วก็มีหมูนะคะ น้ำจิ้มแล้วก็เส้นแล้วก็มีผักจ้า มื้อนี้เฮาก็จะบ่ใส่หม้อดินนะคะเฮาก็สิใส่หม้อกระทะไฟฟ้าเป็นของซิมพัดค่ะ เป็นหม้อที่ว่าใช้ทั้งปิ้งทั้งย่างได้นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ สามารถซื้อมากินกันได้เลยจ้าแบบง่ายๆเนาะ